หมูย่างง่ายๆค่ะ การขายบ้านเราต้องต้องมีที่อยู่ใหม่ก่อน คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะย้ายแม่ไปไหนก็ได้อะไร เคยเลิกกันมาแล้วนะคะ เคยเลิกกันมาแล้ว เพราะว่าเขาไม่เข้าใจเลย เขาไม่เข้าใจแล้ว ซึ่งมันเป็นคำตอบที่แบบกำปั้นทุบดินมากค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเพื่อนๆ เก่าใหม่ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ปากลับมากลับมาจากการไปเที่ยว วันนี้ก็หมูย่างง่าย ๆ ค่ะ คล้ายๆสเต๊ะแต่ก็ไม่ได้ดูสวยงามเหมือนสเต๊ะนะคะ แต่ว่าเน้นความอร่อยค่ะ วันนี้กับข้าวง่าย ๆ ตั้งแต่ไม่สบายมา พี่ปาก็จะไม่ค่อยทานข้าว ก็จะจะไม่ไม่หิวค่ะ มันจะมีความกินอะไรเข้าไปก็จะขมคอหรือไม่ก็จะเป็นเค็มซะส่วนใหญ่ที่ที่กินได้ตั้งแต่ไม่สบายกลับมาจากเที่ยวก็กินได้แค่เฉพาะของหวานนะคะองุ่นเนี่ยกินได้วันละเป็นถุงใหญ่ ๆ เลยนะคะ วันนี้ไม่มีองุ่นก็จะมีก็คงจะเป็นอะโวคาโดลูกนี้ ส้มก็กินไม่ได้กินแล้วก็ขมคอ แต่ก็พยายามกินเพราะมันเป็นวิตามินซีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่ปาด้วยนะคะ วันนี้ก็ปิ้งหมูกินง่าย ๆนะคะ ลองชิมดูก่อน <laughs> อืม ก็โอเค นุ่มมากหอมกะทิค่ะ ก็หมูสะเต๊ะนั่นแหละค่ะ แต่ว่าหมูสะเต๊ะแบบบ้านๆเนาะทำกินเอง มันก็จะไม่สวยงามอะไรค่ะ วันนี้จะมา วันนี้ก็จะมาทำคลิปนินทาสามีนิดหนึ่งเนาะก็ สามีอยากขายบ้านค่ะทุกคนค่ะ การที่เขาอยากขายบ้าน เขาไม่ใช่เพิ่งอยากขาย เขาอยากขายมานานแล้ว แต่ทีนี้ พี่ก็ท้วงติงเข้ามาตลอดว่าการขายบ้านเราต้องต้องมีที่อยู่ใหม่ก่อน แล้วเราต้องต้องมีบ้านก่อนก่อนที่เราจะขาย แต่สามีพี่เขาเขาเป็นคนที่มีความคิดที่คนละมุมกับพี่นะคะ คือเขาบอกว่าขายก่อนได้เงินแล้วค่อยไปซื้อใหม่ เพราะว่าอ่าถ้าเกิดเราขายบ้านหลังนี้นะคะ อย่างน้อยตอนที่มีคนซื้อนะเขาก็ยังให้เราอยู่ต่อได้อีกเดือนหนึ่ง เวลาหนึ่งเดือนเราค่อยหาบ้าน เขาคิดอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับพี่แล้วพี่คิดว่าเรามีบ้านก่อนเราย้ายออกก่อน แล้วทำความสะอาดอ่ะบ้านให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยมาประกาศขายดีไหม แต่ว่าสามีพี่เขาไม่อยากจะมีบ้านสองหลังในเวลาเดียวกัน เขาก็เลยอ่าก็เลยคิดว่าจะประกาศขาย แต่พี่ก็ต่อรองเขามาตลอดนะคะ ทุกคนค่ะว่าให้เราก็ไม่ได้ว่าแช่งแม่เนาะเรากับพี่ปาก็พูดอย่างนี้มาตลอดนะว่าให้แม่จากไปก่อนไหมแล้วเราค่อยขายบ้าน แล้วก็การที่เราจะย้ายคนแก่หนึ่งร้อยเกือบเกือบหนึ่งปีน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะย้ายแม่ไปไหนก็ได้อะไร ยื้อให้อยู่บ้านหลังนี้ให้ได้นานที่สุด ตอนแรกพี่ก็ต่อรองว่าให้แม่จากไปก่อนแล้วเราค่อยขาย แล้วตอนหลังมาน่ะตอนหลังมาพี่ก็เลยบอกว่า ถ้าเธอคิดว่าขายได้ก็ขายไปคนมาดูบ้านนะเราอยู่ในบ้านเนาะเวลาคนมาดูบ้านเขาอยากเห็นบ้านโล่งๆเนาะเขาไม่อยากเห็นมีแบบข้าวของเต็มบ้านแล้วเวลาแต่ละครั้งที่เราเปิด Open House จะมีคนมาดูบ้านอ่ะเจ้าของบ้านต้องมาอยู่ในบ้านนะคะเขาถึงจะดูเพราะเขาต้องดูทุกซอกทุกมุมใช่ไหมคะ พี่ก็เลยอ่ะต่อรองมาเรื่อยก็ไม่ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้แกอยู่ตรงไหนก็เป็นคนอยู่ไม่ทนตั้งแต่แต่งงานมาสิบปีก่อนแต่งงานตอนอยู่เมืองไทยนะอ่า ไปเช่าไปอยู่เมืองไทยน่ะ ก่อนที่แกจะย้ายไปอยู่บ้านพี่หรืออพาร์ตเมนต์พี่โดยถาวรน่ะ แกจะพาพี่ย้ายย้ายคอนโดตรงนั้นเดือนหนึ่งตรงนี้เดือนหนึ่งย้ายกระเป๋าใบเดียวไปจนพี่แบบเคยเลิกกันมาแล้วนะคะ เคยเลิกกันมาแล้วเพราะว่าพี่เป็นคนที่แบบอยู่ตรงไหนก็อยากอยู่ทน แต่สามีพี่เขาเป็นคนอยู่ตรงไหนก็อยู่ไม่ทนคือ คือ คืออยากไปเรื่อยๆอยากไปเรื่อยๆแต่ทีนี้การที่เราอยู่ที่นี่น่ะเราไปเรื่อยๆแบบนั้นไม่ได้เพราะเรามีแม่แก่อยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะ แล้วเวลาเรายื้อซื้อบ้านเสร็จแล้วนะคะซื้อบ้านเสร็จแล้วนะคือเราเราก็ต้องมาปลูกผักปลูกต้นไม้นะคะแต่เราเราก็จะมารักต้นไม้เราเพราะบ้านในบ้านหลังนี้นะทุกมุมพี่เป็นคนทาสีเองพี่เป็นคนแม้แต่พ็อปคอร์นนะคนที่อยู่เมืองนอกจะเข้าใจพ็อปคอร์นคือฝ้าที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำเนาะ เขาก็อ่าพี่ก็จะขูดออกแล้วก็ทำเองใหม่พี่ทำเองใหม่หมดเลยแล้วเพิ่งจะปีสองปีนี้พี่ไม่ค่อยได้ทำทำอะไรเองใหม่เพราะว่าอ่าเราเริ่มแก่ลงแล้วงานพี่ก็เยอะขึ้นพี่ก็เลยไม่ค่อยได้ทำเองนะคะ เนี่ยก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า เราจะทำ <laughs> การคุยกับสามีที่แบบว่าเขาไม่ อ่า เขาไม่เข้าใจเลยเขาไม่เข้าใจแล้วทีนี้เขาก็อันนี้ก็คือตอนนี้เขากำลังจะประกาศขายแต่เขาจะขายเรามีสิทธิ์ห้ามหรือห้ามได้ค่ะเพราะว่า ชื่อเป็นชื่อเราสองคนเพราะฉะนั้นการขายคนใดคนหนึ่งจะขายไม่ได้ต้อง เซ็นทั้งสองคนแต่พี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะ ทำยังไง พอขายปุ๊บเราต้องหาที่อยู่ใหม่ทันทีทันทีนั้นหมายความว่าของที่แบบระเกะระกะเต็มบ้านข้าวของของย่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก เพิ่งเรายังเก็บไม่ได้เพราะว่าถ้าเก็บปุ๊บย่าเขาก็จะ รูทีนคือคือกิจวัตรประจำวันของแกแกจะรู้ว่าของแกอยู่ตรงไหนถ้าเราเริ่มเก็บของปุ๊บเนี่ยแกก็จะหลงจะงงแล้วแกก็จะถามหาแกก็จะโวยวาย เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยอ่ะเก็บของให้มันเป็นระเบียบไม่ได้ก็ให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางที่มันเคยอยู่ถ้าเราเก็บปุ๊บแกจะถามหา นะคะแล้วสามีพี่เขาก็อยากขายบ้านในเมื่อการขายบ้านมัน ไม่รู้ว่ามันมันด้วยเหตุอะไรเขาอยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ทนทุกคนค่ะ ก็ตั้งแต่พี่มาอยู่ที่อเมริกาสิบปีเนี่ยค่ะพี่ย้ายย้ายบ้านมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ที่สามที่สี่แล้วนะคะไม่เกิน สองถึงสาม ปีแล้วก็พาย้ายเรื่องผัก ทุกชนิดต้นไม้ต้นมะม่วงอะไรพี่ปลูกกำลังได้ลูกเอาย้ายอีกแล้ว เราจะไปหาบ้านหลังใหม่มันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วเราไปปลูกผักปลูกหญ้าอะไรใหม่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วมันก็ยังไม่รู้จะไปไหนไปอยู่ที่ไหนอย่างเวลาเวลาพี่ถามแกว่า เธออยากขายบ้านแล้วเธอรู้ยังว่าเธอจะไปอยู่ไหนแกบอกว่าไม่รู้ขายก่อน ซึ่งมันเป็นคำตอบที่แบบกำปั้นทุบดินมากค่ะทุกคนค่ะ ไหนมาเล่าให้ฟังเนาะก็ แต่ถามว่าเป้าหมายเราทำไมไม่กลับไปอยู่เมืองไทยพี่ยังไม่มี plan กลับเมืองไทยด้วยเหตุผลส่วนตัวเนาะก็คือ พี่คิดว่าพี่อยู่ที่นี่ ดีกว่าก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะข้อดีข้อเสียต่างกัน ที่เมืองไทยกับที่นี่เพราะฉะนั้นพี่เลือกแล้วว่าพี่จะอยู่ที่นี่พี่กลับไปทุกปีอยู่แล้วพี่เลยไม่ได้มี plan ว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทย นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนค่ะก็มันมีความกังวลใจ อัน หลายๆเรื่องแต่ถามว่าทำไมไม่คุยกันคุยค่ะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ มีความกังวลหลากหลายอยู่ตรงนั้นก็กลัวโจรอยู่ตรงนั้นก็กลัวขโมยอยู่ตรงนั้นก็ไม่ปลอดภัยอยากย้ายไปเรื่อยๆก็มาเล่าสู่กันฟังว่าในเมื่อสามี อยากขายบ้านแต่เรายังไม่มีที่ไปทั้งหมดทั้งมวลผลสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาคุยกัน แต่ว่าแต่ก็คุยกันทุกทุกวันทุกปีบางทีคุยแล้วมันเครียดนะมันเราคุยเรื่องเดิมๆก็เลยมามาวันนี้ก็ คือบางวันเราได้ยินสองครั้งถึงสามครั้งในเรื่องที่เขาจะขายบ้าน บางวันเราก็อืออ บางวันเราก็เฉยบางวันเราก็เบรกเขา วันไหนที่เบรกเขาเราก็จะมีเรื่อง คุยกันหนักหน่อยแต่ว่าวันไหนที่เราอืออ เขาก็จะพยายามแล้วอ่ะเปิดเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะเรียกเราไปมามามาดูเนี่ยบ้านนี้เขาขายได้เท่านี้บ้านนู้นเขาขายได้เท่านี้แล้วว่าเธอเล่าให้ฉันฟังทุกวันไม่ต้องมาเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วให้ฉันนั่งดูหรอกว่า บ้านนู้นขายเท่าไหร่มันบ้านคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ถ้าเธอให้เหตุผลฉันไม่ได้ว่าเธอชอบอยู่ตรงไหนเธอจะไปไหนแน่เธอจะทำอะไรแน่อย่ามาพูดกับฉันเรื่องขายบ้าน ตราบใดถ้าเธอยังพูดขายเรื่องขายบ้านแล้วเธอต้องมีเหตุผลให้ฉันให้พอก่อน ถ้าจะพูดกับฉันแค่ว่าตรงนี้มัน มันแพงเกินไปภาษีสูงเกินไป ไม่ปลอดภัยนู่นนี่นั่น เหตุผลไม่พอพี่ก็จะพูดอย่างนี้แต่ส่วนเหตุผลพี่ก็คือตราบใดที่แม่เธอยังอยู่การย้ายมันไม่ได้หนักแต่มันเธออาจจะคิดว่ามันไม่หนักแต่มันสำหรับฉันนะมันหนัก เพราะว่าพี่เคยย้ายมาหลายครั้งแล้วทุกอย่างมัน มันหนักมากไหนจะแพ็คของ แล้วของใหญ่ๆใช่เราให้เราให้บริษัทเขามาแพ็คให้แต่ของยุ่มยิ้มว่ามันเยอะ แล้วก็ไหนจะต้องมา มาย้ายคนแก่อีกพอย้ายทีแกก็ พอย้ายทีแกก็จะหลงทีก็จำจำเข้าของไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มันมันหนักนะคะหนักทุกวันนี้ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้มา ปีที่ห้าแล้วพี่ยังของที่แพ็คใส่ลังไว้พี่ยังรื้อออกมาไม่หมดเลย แล้วการที่เราไม่ได้รื้อของมาหมดสามีเราก็หาไม่เจอเขาก็จะซื้อใหม่เข้ามาเรื่อยๆก็ของก็จะสะสม ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็นอกจากมากินแล้วก็มาเล่า อืมอร่อย อร่อยพอสมควร <laughs> ฝีมือของเราเองได้กลิ่นไหม้กระทะ ตอนแรกว่าจะก่อไฟอ่ะ ย่าเดินรถเข็นย่าฝืดยังไม่ได้หยอดน้ำมันให้ ตอนแรกว่าจะก่อไฟถ่านย่างนะคะ แต่พอนี้โอ้มันมันเย็นแล้ว ก็เลยเอาย่างข้างในบ้านให้ควันก็โหมงไปเลยค่ะ <laughs> วันนี้พี่ป๋าก็ไปแล้ววันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่ป๋าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย